ทางยหูดูโบจ้างขาบ่าได้บล่ล่ะว่าเห็นด้วนี่โขได้บอกโอ,อ้มันมันต้องเนี้วมนันเนาะเออต้องได้เหยียดแข้งเหยียดขาตัได้เ่เออเอามั้ยเอามั้รออยู่บ่ล่ะไปเดินเดินไปเห็นแางเป็นเนียแล้ว,ไม,วไ,ไม่เป็นเนี้ยได้ไปบอกเพื่อนอ่ะ อ้ยขอให้การักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพบกันที่น้องเอฟซี บอร์สกูสกุลเนอะเนาะจะเป็นทางภายในแต่กระต่างประเทศพี่น้อยเนาะก็ยินดีตอนนับข้าวซซ่องสาวไล่บ้านเราเือเก่าคือเดิมเ้อพี่น้องเนาะโดยเอามาพบมาเจอกับทางสาวไล่พี่น้องเนาะมางานแต่งอยู่พี่แดพี่น้องเลยอยู่เพื่อนหมู่เพื่อนคู่เนาะพี่น้องเนาะโดยตอนนี้เพิ่งกกำลังได้เวลารับประทานอาหารเนาะพี่น้องเลยโดยก็พอดีมีทางมาอคุชเพื่อนว้าวมากกับ้ข้อค้ชเลยคอมเมน อังนพนุนอี่นงเนาะโยาุ่คนก็เป็นพนุนพี่น้องเลยเข่คนก็มลายพี่น้องเนาะ้าชุ่มคนกับสั่งครอบจังทั่วไม่พี่น้องเลย វ្រីសពីស្រៀត្រាបង់វើនខ្ញុំចាត់វើនខ្ញុំ sống mạnh là nơi mới tốt sạc hãy trong một đi vào

เป็นไม่ม <c ười> <ừ> ีไหลไม่ยู่เอาเปิดเขาว่าประยัดทานเวลาเวลาเวลาว่ารู้ว่าเขาเป็นแบบเปิดกระบอกเนี่ยเปิดกระเพยแข่งเลือดแข่งคิงเอาถ้าว่าได้มองได้ย้ำราคาขอจุดเกียรติเชิญทั้งเจ้าตัวลูกตาพ่อเข่าทั้งไครใหม่ใครใหม่เก้าพี่ได่มาสู่หน้าเวที่ที่พี่ได่ป่านี่ไร เดี๋ว่าสิเอาคนไหนมันเหมาะสมกันสนใจแต่ทาักับภาพปฏิจจตต์ปฏิจจัตยืนอยู่แถวนั่งก็ได้ว่าสิไปยืนอยู่แถวพี่ก็ได้สุนใจปฏิจจัต์อ่าฮับเดินได้จะภาพเด้อบอกแก่ปะ้าหากมาส่งปั้นเชอญหน่อยปั้นยาง่อได้แน่นี่คนเยอะก็พื้นที่ไอคือโคศกี่คำว่ามีงานบุญงานดองนี่ต้องไปกอดบ้านกอดเมืองหรือไหนแม่บอกไอ่ไหนเสียแบตเนาะถ้าเป็นดังถ่ายเพิ่อนกับใครก็เข้าเบิ่งเพิ่อนกับใครก็เพิ่งเบิ่งเฮาไหนใครมาเห็นอะไรที่ป้าจะเต็มแล้ว เผื่อมาเชิญอห้องอิส่งจะได้ถือมาเลยไอเหี้ยคนไหนนั่งหึงเละอีกแต่เมื่อเบาหยอกกะลิบเบาหยอกกะลล้นบ้าบอกเออก็ชาวบ่าวหงานดอกลูกหลานบมนสิไรให้กันเมื่อน้องไอเนาะเดียวบอกไปเย่เย่ไปรับวเกคนม้วนไม่ใ่คนมีบรรยากาศอดเประเด็นรอดอกเด้อบอกประเด็นหอดโมหอดยามหลยเมื่อกี้นี่เห็นเอื้ยเขามาหอดดีมันได้เสียงหอดยามยามมาได้บุญบู๊เ้มาเนสั่นบอ อันนี้เพิ่นกายามเย็นแล้วมาเป็นดิดิเพดเดี๋ยวนี้แค่ก็เจ้าสิเมื่อได้ได๋อยู่ได๋งัวผูกไว้แต่เซ้านี่บ่เครียดนี่เออไปยังเย็นอยู่ถ้าจะเพิ่นเ็นเียเพราะว่ายังอยู่โดยอ่าเว้ากันไปนี่คือดอกฮอดยามเพิ่นน่ะ่สิมาแต่ว่าเพิ่นบอกแล้วว่าฮอดแล้วว่าซั่นเด้ หลังจากฮาประทานอาหารเงียบห้อยถ้าบ่บบมิตุลาปปังเลยเด้อพอนี้วันที่หนึ่งปัดบื้อปีใหม่อีกไม่ได้กิดหลายบ้านหลายบอนก็คือสิ่งที่คือเพื่อนเฮานดี๋ยละที่มีจัดงานหลอกงานเลี้ยงกินเกี่ยวกินดองได้เส้นงานปีพีเราเขาไปหวมหาบอบมี่แหละกินข้าวกินปลาโอ้ลมกันเป็นอากาเอาเป็นชิลิบุกพื้นรอบสองพีของบัดีของสาวลาวเขาเด็กกันต้องมีหมดมีซื่นนี่อิตั้มพี่มาเด็กเราบ่นยากเด็กเออโซดอกไม้เต็มท้องบ้านนี่ ท่านได้หลายซอกระเบนฝันหลานเด้อพอเด้อจักบ้างจักไหเออคนบวชเทียนจะเข้าวคนจะเข้าวฝวดเป็ข้าวเต็มที่แล้วคููขาก็เคยบวชอยุคขอกครเป็นเออเอาเจอเด่นรัตาดอกเด้อดอกนิ่งดอกทรายเด้อแล้วปรูยาพอถอดไปเถ่าพอกด้วยลูกสาวลูกชายเด้อมาได้บ่อยดีได้หดมุ่งได้ไหมหลังจากขับพระทัดอาหารเรียบร้อยกา เป็นชีวิตพิธเก่าตามระเบียบหลักการมันก็ต้องได้นั่นแล้วดอกเก่าว่าวววววหลายดอกประมาณดอกสองสังนี่ละม่ได้็นกหลายอาตากล้องตะเกียบกันไว้เด้อตากล้องเด้อเกียบไว้จ้ได้าที่ออกมาเขยออกมาหอมเยลทายไปเดูแต่เวลาชุดเรื่องไทยให้เพ่อนำไปเด้อแล้วเผื่อทายให้พ่อเนี่ยแล้วเผื่อแล้วมีอยาตที่พี่ดอวเขาดึงบางดอกมันน่าเฟินโอ้โหนี่ยคือหลานเอาแท้นั่นเลยแล้วเผื่อพอได้จับดอกจับดันนะ โออเดยวเดยวเดยถ้าคนนั่นรอได้พอไหแต่ว่าถ่ายหูจะไปเห็นน้ำงามอืออยากไปเห็นมันงามหรือเปล่าตกเฉกเงี้ได้๋ยวเดี๋ยวเอาถ่ายถ่ายหูหรือโบจ้างขาก็ได้บอห่ะโบเห็นแล้วนี่คนได้บอกออมันมันต้องเนี้ยวมันเนาะเออต้องได้เหยียดแขนเหยียดขาต้องได้เออเออเอาไหมเอาไหมรออยู่บอหน่ะโอ้ยรออยู่ไหนวะ เอาใช่ได้ทางพ่ายไม่ใครไม่มาก่อนก็ได้อ่าที่ยืนอยู่มาไหนบอกมาได้แล้วมันจเอาอยู่แถวนั้นผมปิดหนาพี่บอกหรือว่าเอาแบบไหนมันมันเป็นสิทธิ์บอกสบายเพื่อจะได้ให้ทั้งญาติพี่น้องเพ่นได้เหลียวเห็นได้ใช้ระพมีเขาเดชนป้าให้เด็ลูกสาวลูกชายนี่บอกหอวยแต่เรามันเครียดแล้วมันเมื่อโดนไดนดีไหนบางอันนี้มันใจด้อยคือเพียงนี่เออก็ลูกสาวลูกชายเจของดอกอ่าทายไหวทายไว้ ก็มีโอกาสเวลาได้ทายเอาเซ้นเดือดดองเด้อเจ้าทับปูทัพยาทับพเ่าแต่เ่าเจ้าพวกลูกตาพ่อเขาจะมาเบิดไหนบัดดีไหนมาเบิดไต่หอดยามเลยไหนอาหารก็อยู่กระติบอย่างนี้หลายด้วยเด้อจะมีพวกจำานื้อพวกประกาศมีตั้มไหนสิตั้มบักพุงบ่สิตั้มขอบปุ้นบ่สิตั้มนั่นตับนี่มีเบ็ดยังแต่เดียวเดียวบ่มีตำรวจตำรวจบ่มี้ตับหลวงกายมาพูดเสียงดีทุกที

ยังกับปานเด้เอตอนดีเด่าปเห็นทามันเลี้ยวนะไม่เปลี้ยวไ,ได้ไม,ม,ม่โบ้เพไ่้นละยายุท่าละ้ท่าคนเดียวนเหพ่อแม่เขามาเสิยมื่อนะโบ้ายเางไหนน้องะได้จะโบของชุมมัดชุมมาลูกสาวน่ะ โอ้ยเอาไปนยนเป็นมวนดีว่ะขอโทษอาบอกเพ่นนี้แหะเด้อได้ใส่กับพรเมเทาน่ะเพื่อเขียเขียนอยู่ในน่อามาไม่เพื่อด้วยาเด้อปูเด้อนี่ยาเพื่อกัมาน่ยอายืดยา้าหน้าเพนจะถายหูยืดไหมามามาดู่ไหน่ยน้อ ฮับแขกคนเด้อดาเด้อแขกคนมาอีเด้นไหนเด้อไหนเอาเซ่นได้เซ่นเป็นการไล่เวลาทั้งญาติพี่น้องทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะทั้งสองข้ามสองพายออกมายืนหน้าเวทีประชันทุคนพลเนาะหรือว่ามาฮับแขกหรือว่าแข่งเซ่นนาะพี่น้องเฮงเซ่นออกมาหน้าเวทีก่อนหน้าวงะพี่น้องเนาะ That's all. Gracias. No, no. เดียวเขาทได้เลยครับก็ยังไ่ได้เข้าใจดัอกว่าพ่อมทุของไามพ่เยคยาเขยันัพื่นบองจะมีใพรคนอภพดได้ละแค้ควาพสหเขาหาดูเอนี่ยเอี่อาองเรว่า ก็เพิ่มลายเด้พี่น้องเนาะเพรก็เพิ่นมาแต่เพิ่นกับพวกอะเมื่อเด้พี่น้องเพิ่นกับมวนซื้อนล่กันมาหลายคนพี่น้องเพราะว่าทางขอสชคเขาก็เป็นตะนุพี่น้องเนาะตะนุเคยออกแล้วมีธนุขนาดพี่น้องเลยในคู่หลายคนก็คือสิเคยเห็นแน่ะก็เคยคุณหนาคุณตาเพิ่มเนาะเพิ่นก็จะจ้างนักท่องหลังมาพี่น้องเนาะนักท่องหลังมาเพิ่นก็จ้างมาโรเช่เพาะน้อทุกคนเลยเนาะโดยเนาะจังเลยคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อน้อยพ่อเิ็นพิษหนา เหมอนเดนะพี่ขับกันในขอโทษขอใครเนาะัชรันี่กัไปก้อนพี่นอกเลยโตนางตนางตังน้ำโมครับเาได้อยู่ในินกหลายพี่ดยเนาะอยู่โดยกินมสัพี่ราันี่ไปแด้พี่นองสบายดีว่าจะเนวันนี้เนาะไปเนอ